กราบสวัสดีครับ สาวพรอยู่ในสายของเฮาแล้วครับ ตอนนี้ครับ
สำบายดีสาวพ
สบายดี
รสำบายดีจ้า
โด ยสบายดี
เป็นจังไดสบายดีบอสาวพร
โดยสบายดีอยู่
เออ
ในเยินแต่เสียงเห็นแต่สาวพรอยู่ในอันทีวีอยู่ในอัน YouTube จะแม่นสาวพรดังคักดังแน่เนาะสาวพร
ครับ
ก็บอกบ่เสมอไป
ก็บ่เสมอไปติเนี่ยใส่เสื้อตัวนี้มันเสื้ออยู่ใน MV อันเขื่อนน้ำเงิมบ่นี่
อ่า เสื้ออยู่ใน MV เขื่อนน้ำงึมน่าจะเป็น อ่า เสื้อสี สีแดงอีกพื้นหนึ่ง
โอ้อีกผืนหนึ่งเนาะบู๊
อืม
โดย
ยมีหยังสิถามสาวพรแน่ไอไอเต๋าบ้านนา
ครับผม สาวพรนั่นสาวพรนี่ขอขอถามจักหน่อยเนาะสาวพรนี่อยู่ไสนออยู่อันทางสปปลาวนี่ครับอยู่อยู่ไกลประเทศไทยบ่นอครับ
อยู่สะหวันนะเขต เมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันบ้านอาจารย์ อยู่บ้านอาจารย์พี่นะ อยู่กาไกลกับแม่น้ำโขงอยู่
อ๋อ
อ
อืยู่ไกลแม่น้ำโขง
ม ไกลแม่น้ำโขงจักหน่อย เนาะ
ครับมื้อนี้บ่าวแม็กไปไสบ่เห็นหน้าขอเบิ่งเห็นหน้าบ่าวแม็กแน่
อืม
บ่าวเมกอ่า เพิ่นยังยังติดธุระอยู่
โอ
อ๋อบาวแม็กติดธุระอยู่
้ ฝากความคิดฮอดไปหาบ่าวแม็กนำในเด้อสาวพร
อืม ครับ
โดย
อืม
และก็สาวพรเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้ดังเสียงเพลงกะดังร้องเพลงอีหยังกะดังเนาะสาวพรเนาะจำได้บ่ว่าเจะ
โดย
จำได้บ่ว่าเจ้าของดังเพลงหยังแน่
ก็แรกๆก็บ่บ่ค่อยจำได้ไปเพราะว่ามันก็ก็มีแต่อิหยังเพลงเพลงเอื้อยเอื้อยจิน
โอ้
ประมาณนี้
ครับ
โดยก็มีเพลงเอื้อยจินที่ที่ดัง
อืม
โอ้ที่ไปที่ไปเล่นอยู่อันเขื่อนน้ำเงิมนั่นติ
ก็จำ โดย
สาวพรไปเล่นอ่ะเขื่อนน้ำเงิมตอนไปแสดงนั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตบ่หรือว่าเคยไปเที่ยวอยู่แล้ว
ก็เป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ อ่า ไปแสดงเพลงเอื้อยจินที่แรกก็บ่คิดบ่คิดว่าสิได้ อ่า แสดง MV เพลงเอื้อยจินก็แบบ <laughs> ใจก็ใจก็เต้นอยู่
โอ้ เอ้
โดย
ยบัดที่เนี่ยพอเล่นแล้วบาดนี้ดังไปทั่วไอ้ประเทศสปปลาวเลยดังมาเมืองไทยคักขนาดสาวพรกระไดเนาะ
ครับ
โดย
อืม
กับในใน ในอ่าในใจที่ที่มักเอื้อยจินอยู่แล้ว ก็เลยแบบดีดีใจและแบบประทับใจที่ได้ไปเล่นอ่า
โอ้
MV เพลงเอื้อยจินหั้นนะ
โอ้สุด
อืมบัดที่นี่อันสาวพรอันมือไปเล่น MV นี่สาวพรได้แต่งหน้าบ่นอไปเป็นนักเอกนั่นน่ะ
อ๋อบ่ได้แต่งเพลงเพลงนี่บ่ได้แต่งหน้าเลย
เออเป็นหยังคือบ่ได้
โอ้
ก็
แต่ง
ก็จะเป็นแบบว่า ธรรมชาติแบบนี้
<laughs> โอ้สุดยอดคักขนาดเลยทีเดียวขนาด ขนาดบ่ได้แต่งก็ยังงามปานนั่นแหละเนาะสุดยอดอีหลี
โดย
มีคนได้หลายคนถามมาว่าสาวพรในเวลาอยู่พุ่นนั่นอาหารการกินนี่มักกินหยังแน่นอ
ก็อยู่ส่วนหลายอยู่ลาวก็จะกินจะกินแบบเป็นแกงหน่อไม้แบบนี้ทำอาหารธรรมชาติ
ครับ
เป็นแกงหน่อไม้กับหุ่งแบบ
อืม
อ่าพวกจักกะจันมักบ่
อืม
กับพวกจักจั่นก็บ่ค่อยได้กินบ่บ่มักกินปานใดมีแต่บ่าวแม็กกิน
โอ้ โอ้บ่าวแม็กโอ้ยเจแม่นนั่นเราจักไปใส่เนาะบ่าวแม็กก็ได้เนาะ
โดยเรายังติดธุระอยู่
<laughs> คนดังคือกันได้นั่นเราเป็นหยังไงตอนในสีคลิปดัง ๆ ที่ว่าอันสิป๋ากันนั่นเรื่องหยังเว้าสู่ฟังแหน่
เออ
ก็สิปะกันก็แบบมีมีเรื่องที่แบบ อ่า เคลียร์กันบ่ลงตัวก็เลยก็สิปะกัน
โอ้โอ้ยผลผลสุดท้ายก็คุยกันลงตัวติ
เออ
โดย
อ
โอื
ม้
นี่เป็น
ครับ
ความมวลความซื่นคลิปดังของเรามีหยังอีกมี
ครับผมคลิปไวรัลหลายๆอย่างนะครับอืมบ่ว่าสิเป็นคลิปปิงคลิปนั่นคลิปนี่นะครับ
เออคลิป คลิปปิงนี่มันเป็นของจริงบ่แต่ว่าปิงกัดนี่หนา
เออ ปิง ปิงกัดปิงกัดในน้ำ
เออ
อ๋อโดยก็ก็ก็เป็นก็เป็นเรื่องจริง
อุ้ย
เอ้ย
ก็เป็นเรื่องจริง
โอ้พักกัน
ก็บ่คิดบ่ฝันคือกันว่าสิมาเจอแบบว่าสิมาเจอแบบนี้หั้นนะ
เออ
โอ้พักกันไปเล่นน้ำอยู่ไสนอ
อยู่อยู่อ่าบ่อนหนองนาบ่าวแม็ก
โอ้
อ๋ออยู่หน้าเบาแม็ก
ขณะไอ้เล่นอยู่นั่นก็เกิดสิ่งที่บ่คาดฝันขึ้นเนาะ
ครับผม
แลนบ่พักกันแลนบ่ย่านแห้งบ่
โดยย้านแรงก็พากันแล่นขึ้นเลย
ก็เรียกขึ้นเลย
แล้วมันมีอีกคลิปหนึ่งเตียน
เอออย่าอย่า
อันมีการเอาขายันกันน่ะสาวพรหัวขมำลงน้ำเนี่ยเป็นเรื่องอย่างนั้นน่ะ
ก็เรื่องที่แบบว่า มีเว้ากันแล้วก็มีมีปัญหากันอิหยังแบบนี้ แบบ
อ๋อ
บางทีก็จะเฮ็ดคอนเทนต์บ่อิหยังบ่แบบนี้
อ
โอื้
ม
ก็เลยยันกัน ยันกันอีหลีบ่ล่ะขอถามแหน่
ยันกันอีหลี
อย่า บ่แม่นเล่าเครียดให้เจ้าอีหลีบ่สาวพร
บัดนี้เครียดให้กันบ่บัดนี้ยันกันแล้ว
โด กะยันกันแล้วกะถามว่าเครียดบ่กะบ่ได้เครียดให้กัน เพราะว่ามันเฮาเป็นที่แบบว่าเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดคอนเทนต์แล้วเฮาก็ต้องเฮาคุยกันแล้ว แม้ว่าสิเฮ็ดอ่ะอันนี้เป็นเรื่องคอนเทนต์เป็นเรื่องคอนเทนต์เนาะอันนี้เป็นเรื่องจริง แบบนี้
อืม
โอ
เฮาคุยกันแล้ว
้แยกแยกออกเนาะสุดยอดสุดยอด
โอ้ โอ้โอ้โอ้สุดยอดสุดยอดชื่นชมครับ
ครับชื่นชมชื่นชม
ครับครับอืม
บัดที่นี่โอ้เบิ่งหันใน FC นี่นี่นี่เม่นเขามาอยากฟังกันอยากฟังไอ้สาวอิหยังก็กกเป้าที่ที่สาวพรเคยห้อง
ครับผม
ห้องให้ฟังแน่ครับกกเป้านี่
อ๋อนางกอดกกเป้า
เออเออเอาเอาให้ฟังแน่
นักกอดกกเป้านักกอดกกเป้า เอาคือหัวเรอ
เอาเจ้าคือหัวรอสาวพร
ห้องนางกอดกกเป้าเหงาคือคนเป็นบ้า ผู้บ่าวบ่ได้มาหา จังแม่นพ่อแท้นอคิดฮอดอ้ายแฮงบ่เห็นอ้ายมาหา สัญญากันไว้อยู่เถียงนา อยู่ข้างกกเป่าแท้นอเฮา
ว้า
สวดสวด
โอ้วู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 ้
สาวพรห้องเพลงมวนคัก
ครับมี
อื
อ่าเพลงพี่จินร้องเพลงหยังได้แน่นอโชว์ให้ฟังแน่
ม
กะถามว่าห้องใดบ่แต่ว่าในในในที่ที่มัก อ่ามักมักเอื้อยจินอยู่แล้ว แต่ว่าก็ห้องห้องบ่ได้เพราะว่า อ่าสาวพรห้องบ่ได้แต่สาวพรก็มักมักเอื้อยจินมักเบิ่งเพลงเอื้อยจินทุกทุกเพลงเลยที่เอื้อยจินเอาลงบ่ว่าสิเป็นเพลงอ่านี้นี้นี้พ่อแม่ม้ากับพี่แบบนี้
อืม
โอ
อืมอืมอืมครับครับ
ก็มัก
้
ครับ
สาวพร
เพลงเอื้อยจิน
สุดยอดสุดยอดสาวสาวพรสาวพรเป็นคนที่น่าฮักคักขนาดเนาะ
สุดยอด สุดยอด สุดยอดนะครับ ครับผมอืม
เมื่อนี้ได้สัมผัสตัวจริงได้ยินเสียงคำเว้าแล้วไปเป็นคนน่าฮักมากเลยสาวพรครับ
หัก ตาหัก
เว้าออกมาจากความ
หัวใจ
หัวใจเลย
หัวใจเลย
ครับผม
นะครับ ว่าออกมาจากใจนะครับ
ครับ อ่าสุดท้ายนี่ครับ
อืม
อยากให้สาวพรฝากอีหยังกับมิตรรักนักเพลง FC ทั้งประเทศไทยและกับสปปลาวและก็ทั่วโลก นิดหนึ่งครับ
จ้า
โดยกาสาวพรผักผักไว้ อ่า ขอให้หักหักกันแบบนี้ตลอดไป
โอ
อืม
ว่า
้
ฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวก็ยังเป็นพี่น้องกันก็ต้องหักกันตลอดไปเด้อขอให้มีแต่สุขและก็สุขกายสุขใจเด้อ
สุด โอ้
โอ
สวดสวดสว้ดสวดสวดสวดวู้วู้วู้
สวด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 